สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้มีคลิปดีๆนะเพื่อนดีๆเด็ดๆนะฮะเอามาฝากเพื่อนๆพอดีนะครับ คนรักเกษตรนะฮะก็เดินตรวจนะฮะข้าวปีนี้มันไม่ค่อยขึ้นนะครับได้ทำข้าวใหม่ด้วยนะครับนี่ได้ปั่นใหม่ พอดีอันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะสะแบงหรือยางนาก็ไม่รู้ มันคล้ายๆกันนะเพื่อนๆต้นยางนานะครับ นี่คนมาเห็นนะครับ สี ภรรยาของผมนี่เพื่อนๆเขา มาเจอเห็ดเผาะนะฮะเพื่อนๆอยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้เลยนะ นี่ดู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  อันนี้อันนี้เจอเป็นปีแรกป่ะ เห็ดเผาะตรงนี้
ไม่รู้ก็เพิ่งมาอยู่ไง
อืมเพราะเราเราก็เพิ่งจะมาอยู่บ้านปีนี้ปีแรกแล้วก็คุณแม่ก็ให้ทำนานะฮะแปลงนี้นะฮะก็เพิ่งเห็นปีนี้ปีแรกพอดีเขาเดินมาดูนาแล้วก็ว่าว่าอะไรเราเพื่อนเห็นไหมครับดินมันแตกๆนี่แบบนี้นะฮะเขาก็เลยลองขุดดู
ใช่
นะฮะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม ปรากฏว่าเจอเห็ดเผาะทีนี้ก็สนุกใหญ่ครับเพื่อนๆ <laughs> สนุกใหญ่เลยนะฮะ ก็เนี่ยฮะเห็ดเผาะอ่อนๆเลยนะเพื่อนนี่อ่อนๆเลย ได้แกงนะฮะเย็นนี้นะฮะ
นี่นี่นี่พี่หมู
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ดูด้วยตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็น่าจะใช่นี่น้องนี่เห็นไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินวนไปฝั่งนี้กันนะ ตื่นเต้นเพื่อนๆตื่นเต้นเห็นไหมเห็ดเผาะเย็นนี้คนแก่ได้กินเห็ดแล้วเพื่อนๆเอ้ย นานๆจะได้กินทีนะฮะเห็ดเผาะ นะฮะ เอามีดหรือเปล่าเอามีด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 ไหมเอามีดเอามีดแกะไหม นะแม่บ้านเก็บก่อน ก็ได้หนึ่งแกงแล้วแหละเพื่อนๆหนึ่งแกงหม้อเลยแหละนี่ หม้อใหญ่เลยแหละเพื่อนๆอ่อนอยู่เลยนะเนี่ย ยังอ่อนหรืออ่อนหรือแก่แบบเนี้ย
ไม่รู้
ดูดิมันทำไมมันทรงแก่ๆนะ
บีบดูดิสักอันเจาะดู
ผมว่ามันน่าจะ
บีบอันใหญ่ๆอ่ะ
แต่มันก็เป็นสีขาวนะเพื่อนๆนะ แต่อ่อนหรือแก่ไม่รู้แต่ผมจับดูทำไมมันดูแข็ง
นี่
ๆนะ
แตกเล็กๆก็ใช่
เดี๋ยวแกะให้ดูเพื่อนเดี๋ยว อู้ทำไมมันแข็งเงี้ย แกะให้ดูหน่อย เดี๋ยวดูก่อนเพื่อนแก่หรือเปล่า เพราะว่าไม่เจอ
แก่แล้ว
อุ้ยแก่แล้วด้วย
แก่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรกินได้ป่ะ
กินได้
กินได้นะแต่มันก็ไม่อร่อยเท่าอ่อนๆนะเพื่อนนะ เพราะว่า ก็เพราะว่าเพิ่งมาเจอ <laughs> ดีดีแล้วที่ว่าเจอนะเพื่อนๆนะ ไหน ไหนไหนผมจะแกะให้เพื่อนดู ผมกลัวเดินเหยียบไงผมไม่ค่อยรู้จักเพื่อนๆเห็นไหมดินมันแตกนะนี่นี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมลองแกะเดี๋ยวผมลองขุดดูนะว่ามันจะมีไหม นี่เพื่อน นี่
ข้างหลังนี่ก็ใช่
นี่นะ อุ้ยเสียดายนะเพื่อนเนาะ น่าจะมาเจอก่อน น่าจะมาเจอก่อน ไหนดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย นี่
นี่ก็ใช่เห็นไหมแตก
นะ เออ ปีหน้าเขาก็ต้องเป็นอีกเนาะ พูดถึงอะ
ๆเราไม่ได้ใช้สารเคมีไง
ใช่ เพราะว่าผมไม่ใช้สารเคมีนะครับ มันก็เลยเป็นเนี้ย
ดูข้าวด้วย
เนี้ยดีอย่างนี้แหละครับ ธรรมชาติ
ดูข้าวด้วยอย่าเหยียบข้าว
เราไม่ใช่ <laughs> ธรรมชาติ แปลงไหนก็ใช้เคมีก็จะไม่ได้เห็นแบบนี้หรอก ไหนแล้วเพื่อนๆนี่
ถึงเห็ดออกก็ไม่กล้ากิน
นี่เห็นไหม
สารเคมี
มันน่าจะมีอีกเนาะ มันมีแค่อันเดียวเนี่ยล่ะ นี่ไงเพื่อนๆนี่เห็นไหม
ถ้าแตกเยอะๆก็จะมีหลายดอกอยู่
เออ มันต้องมีสักอย่างน้อยๆสักสองดอกสิ เออ หลุมหนึ่งมีสองดอกเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อน
หมดยังนี่ไงหนึ่งสองสามน่ะ
นี่ เอออีกเยอะเยอะยังยัง
เก็บยังไป
โชว์เพื่อนๆก่อน มองก็ไม่เห็นนะเพื่อนๆนะ มืด ไหน ดูดูก่อน ดูก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวให้แม่บ้านเราลุย
เก็บมือแล้ว
เจ็บมือแล้ว มีมีดอยู่ เดี๋ยว มาเด้อ วันไหนแกงเรา พรุ่งนี้ <laughs> มากินเห็ดเผาะด้วยกัน เห็ดเผาะแก่ ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีกินนะเพื่อนนะ
ซื้อเขาก็กิโลละแพงเด้
ซื้อเขากิโลละ ตอนนี้กี่บาทแล้วเพื่อน เห็ดเริ่มออกไม่สองร้อยบ้าเพื่อนๆเอ้ย เห็ดเผาะนี่
สามร้อยอยู่หรือเปล่า
เห็ดเผาะสองร้อยสามร้อยเนี่ยแหละ แพงครับ เห็ดเผาะ แต่ก็เสียดายนะ เรามาเจอช้าไปนิดนึง แต่ แต่ถ้าไม่เห็นดินแตกมันก็ มันก็ไม่ได้หรอกเพื่อนๆ มันก็ไม่เห็นอีกแหละ สงสัยปีนี้ก็เพิ่งออก มีดพกมา ไหนให้เพื่อนๆดูอีกสัก สักหลุมสิ เดี๋ยวจะปิดคลิปละ ไหนอย่างนี้ก็ใช่อ่ะ
ใช่ไงก็บอกว่าใช่ไง
ตอกแตกนิดนึงอะนะ
นี่ นี่ก็ใช่
เออ ไหน เอาดู เออ เยอะอยู่เพื่อน
เอ้าเลยไปแล้วนี่นี่นี่
ไหน
นี่
อ่า ให้เพื่อนๆดูอีกหลุมนึงอะ เห็ดเผาะเขาจะอยู่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ต้องขุดเอา โชว์ด้วยครับ
ไม่รู้
ได้กี่อัน หลุมได้อันเดียว
ได้เดียว
ก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนแก่แล้วล่ะไม่เป็นไร
เอาดูอันนี้ก็ได้น่าจะสองอันอันนี้เหรอ่
นี ไหน ไหนไหน
สองอันหรืออันเดียวไม่รู้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนเพื่อนเห็นไหม รอยนี้ก็แตกเยอะเอาลองขุดดู ได้กี่อัน
ไม่รู้ นี่ไงสองอัน
ไหน
สองอัน
นี่เขาจะอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนก็จะฝังอย่างเงี้ยแหละ อ่ะเอามาเด้ดูก่อน ล้างล้างเช็ดเช็ด
อุ้ย
โอ้คนใหญ่นี
สองอัน
่ โอเค ไหนมา โอเค วันนี้มีคลิป การเก็บเห็ดเผาะ ซึ่งไม่ได้เข้าป่า <laughs> อยู่ในทุ่งนาเราเอง การทำเกษตรถ้าเป็น อินทรีย์นะครับก็ไม่อินทรีย์จ๋าหรอกครับก็แต่ไม่ใส่ ปุ๋ยใส่สารเคมีอ่ะเพื่อนๆนะครับก็จะนี่ผลมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับก็ได้อยู่ได้กิน นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตามคนรักเกษตร คลิปนี้ก็เอาเห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะมาฝากเพื่อนๆเท่านี้สวัสดีครับ